อยากมีผิวเหมือนต๊อกอะ
บาโนบากิแบล็คมาส
ด้วยพลังดีท็อกซ์ที่มีส่วนช่วยให้ผิวดูใส ราวแป้งต๊อกเกาหลี
บาโนบากิแบล็คมาส มาสดำผิวนุ่มดูต๊อก
มาสเลย
โลชั่นหน้าหอมส่วนปรับผ้านุ่ม ขอห่างๆค่ะ ไม่หอมละมุนเหมือนโลชั่นเลย
ลองนี่ Tom Ford Beauty Perfume หอมหวานซากุระและ rose water หอมไม่ฉุนนาน สามสิบ วัน มีกลิ่นไวน์เบอร์รี่ด้วยนะ ลองเลย
ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค เป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพร คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียวก็หอม หอม หอม หอมเย็นสดชื่น ดีต่อเหงือกและฟัน
โอเค
บอกแล้วว่าหอม
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลใช้นิดเดียว หอมเย็นสดชื่น
คนใช้ก็หอม คนข้างๆก็หอม
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
เสื้อยืดที่ดีสำหรับโอ ต้องเรียบง่าย แต่ดูดี ดีไซน์ oversize ใส่สบาย ระบายอากาศ มีสไตล์ match ง่าย ไปกันได้ทุกที่ เสื้อยืดยูนิโคล ความเรียบง่ายที่ไม่ธรรมดา
วันนี้วันเกิดน้ำแร่นี่เราทำอาหารเซอร์ไพรส์น้ำแร่กันไหมดี เรายังขาดอะไรอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์
อุ้ยคราบเลอะ กลิ่นก็แรง ใช้ Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพ สิบแรงมือ ผู้ใช้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การันตีว่าหอมตัวจริง กลิ่นหอมเกินต้าน ซักคราบอาหารหลุดง่าย ต้อง Attack Easy
แซลมอนจากนอร์เวย์ ความอร่อยที่ลิ้มลองได้หลายรูปแบบทั้งแบบซาชิมิ ต้ม จี่หรือย่าง ลงตัวกับอาหารทุกมื้อ แซลมอนจากนอร์เวย์
อยากให้การเดินทางราบรื่น แต่ดันสะดุดเพราะผิวหยาบกร้าน
ลองใหม่วาสลีนกลูต้าไฮยา Smoothing ผสาน เจ็ดสิบ เท่า hydroxy acid complex ช่วยจัดการผิวดูหยาบกร้านเผยผิวดูใสเรียบเนียน
ผิวเนียนใสไม่สะดุด
ใหม่วาสลีน